อ่าของขวัญจะสอนวิธีเข้าช่อง YouTube ของ Kwannada นะครับ
ค่ะ
ขั้นแรกต้องทำยังไง
อันนี้ของขวัญนักดา
พูดต้องให้มันชัดๆนะ
กำลังเคลื่อนไปที่ผลการค้นหาสำหรับข้าว หวานจากเว็บเดดาเซอร์
อืม อะไรเนี่ย เอาไหม
ของขวัญนักดา เราฟังไว้
นี่คือผลการค้นหาสำหรับพาวเวอร์พอยต์ดีนักนะ
อืม มันยังไงแล้วจะได้ดูไหมวันเนี้ยอืมโอ้ยเท้าอย่าโดนเนาะแล้ววันนี้จะได้ดู YouTube ช่องของ Kwannada ไหมวันเนี้ย
อันนี้ยา
ของขวัญนักดา
ยาชุดชุดไอ้เนี่ย ชุดหน้าบ้านอะสวยนะ
ครับพ่อ
ไอ้ชุดมาใหม่นะไม่สวยเลยมา
นี่คือผลการค้นหาสำหรับพาวเวอร์หารักนะ
อ้าวพอพับมาแทง
ไม่สวย ฮะดูดิ